ທ້າວຈັນທາ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ให้มาฮับมาจำมาจมเอา ต้นที่สอง อุทิศหาตู้ทิศคำพันธ์ ผู้เป็นพ่อ ผู้เป็นปู่ และก็นางจันมี ผู้เป็นแม่ ผู้เป็นปู่ ที่ล่วงลับไปแล้ว ให้มาฮับมาจำมาจมเอาต้นหลังนี้ เป็นปู่เป็นย่า ต้นที่สาม อุทิศให้ท้าวไพ ผู้เป็นน้องชายที่ล่วงลับไปแล้ว ให้มาฮับมาจำมาจมเอา ต้นที่สี่ อุทิศไปถึงท้าวพร ผู้เป็นน้องที่ล่วงลับไปแล้ว มาฮับมาจำมาจมเอาเด้อ นี่บัดนี้ศรัทธาผู้ที่สาม ท้าวตุ้ยได้เฮ็ดสองต้น ต้นที่หนึ่ง พ่อชื่ออูแก้วที่ล่วงลับไปแล้ว ให้ได้มาฮับมาจำมาจมเอา ต้นที่สอง อุทิศหานางวัน อาจสมุทร ผู้เป็นแม่ ฮะ นางวัน อาจสมุทร ผู้เป็นแม่ที่ล่วงลับไปแล้ว มาฮับมาจำมาจมเอา ศรัทธาผู้ที่สี่ ท้าวพ่อผมเนาะ หรือว่าท้าวนะ คนหาเฮานี่แหละ นี่อาจสมุทรเนาะ เจ้าภาพเจ้าเฮือนหลังนี้แหละ ได้อุทิศถึงเจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าไฮ่เจ้านา เจ้าฮั้วเจ้าสวนอยู่หั่น เจ้าอันน่ะเฮือนเจ้าซาน ในขงเขตที่อันได้สร้างได้ฮับจำมาจมมาแล้ว ขอให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน อย่าให้เป็นบาปเป็นกรรม ให้อโหสิกรรมทั้งหมด แม้แต่กรรมใดที่ข้าน้อยได้ทำต่อท่าน ก็อโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายให้แก่พระพุทธเป็นอภัยทานด้วยแด่ก็เถิด บัดนี้ศรัทธาผู้ที่ห้าเนาะ ท้าวสอ ได้เฮ็ดหนึ่งต้น อุทิศไปถึงดวงวิญญาณนางปี และก็นางอันน่ะ นางมีเนาะ นางปี นางที ผู้เป็นอันน่ะ ผู้เป็นอา ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้มาฮับมาจำมาจมเอาอยู่เฮือนหลังนี้แด่ก็ข้าเถิด สาธุ อนุโมทามิ เอา